สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามากันสดๆร้อนๆ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้เป็นตัวรุ่นสุดประหยัด Toyota Corolla Cross นั่นเอง พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดสำหรับตัวรถคันนี้เลยราคาไม่ถึงเลข 7 อย่างแน่นอน รถสวยออปชั่นครบคันนี้จะน่าใช้งานแค่ไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นตามหากันอีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับตัว Toyota Corolla Cross ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 1.8 Hybrid รถปี 2021 เกียร์ออโต้ ตัวรถสีขาวสภาพสวยสภาพดีที่สำคัญออปชั่นคันนี้บอกได้เลยว่ามีมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขา 719,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @CAR988 เมียด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อนสำหรับตัวด้านหน้าของเขาโดยกระจังด้านหน้าได้เป็นตัวดีไซน์แบบใหม่มาพร้อมกับตัวโลโก้ของตัว Toyota ซึ่งตรงโลโก้ของเขาก็จะมีเป็นตัวแซมสีฟ้ามาให้ด้วยนั่นเอง ด้านล่างกันชนสีสวยสภาพดีได้เป็นตัวเลนส์ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยกรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ LED อีกด้วยค่ะสำหรับตัวด้านข้างตัวรถสีของคันนี้สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีดมา ได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กของ Toyota มาตรงรุ่นค่ะล้อแม็กสภาพสวยมากไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งเลยสำหรับตัวคันนี้เขามาพร้อมกับตัวดิสเบรกมาให้แล้วทั้งหมด 4 ล้อ และสำหรับตัวซีรีส์ยางใช้เป็นตัว 215/60 ขอบ 17 ได้ใช้เป็นตัวยางปี 23 ทั้งหมด 4 เส้น สามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะเขาได้เป็นตัวกุญแจแบบ keyless ตรงนี้เขาก็สามารถล็อกรถได้และปลดล็อกรถได้ด้วยการสอดมือเข้าไปแบบนี้นั่นเอง บอกได้เลยว่าออปชันของเขาต่างๆ นี่คือมีมาให้แบบครบครันจัดเต็ม ซอกด้านข้างประตูหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เพจเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไข ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นซีลการพ่นซอก ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการทำมาใหม่ ภายในตัวรถคันนี้เขาคุมโทนไปด้วยตัวสีดำค่ะ ภายในคอนโซลสภาพดีได้ใช้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาแล้วเรียบร้อย ได้เป็นตัวจอเดิมมาจากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อย เชื่อมต่อบลูทูธฟัง AM FM ตัวจอแบบทัชสกรีนค่ะ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบออโต้ซึ่งมีเป็นตัวจอแสดงผลมาให้เรียบร้อยแล้วได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ Dual Zone นั่นเองสำหรับตัวจอนี้ที่ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีกล้องมองถอยหลังมาให้ คันนี้ก็สามารถปรับระดับได้ถึง 3 ระดับกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวเกียร์ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์ใช้งานง่ายใช้งานสะดวก มาพร้อมกับตัว Drive Mode และได้เป็นตัว EV Mode นั่นเอง ตัวเบาะของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยเลย ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ตัวเบาะนี้สามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ เจาะรูระบายอากาศมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ก็สวยไม่แพ้กันด้านบนสุดมาพร้อมกับตัวเสาอากาศแบบครีบฉลาม ได้เป็นตัวชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อย กระจกด้านท้ายได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้าและทุกบานก็เป็นของโรงงานโตโยต้ามาตรงรุ่น ด้านตัวไฟท้ายเดิมๆ ไฟเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้านล่างกันชนนี้ก็ได้เป็นตัวกันชนสีดำค่ะตัดมาด้วยตัวสีขาวอีกด้วย และสำหรับตัวอย่างที่ผมแจ้งไปว่าถ้าเป็นตัวกล้องมองถอยหลังอันนี้ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ ซีลโซ่ด้านท้ายรถของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆสภาพดีไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่ หัวน็อตด้านท้ายไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกด้วยได้เป็นฝาท้ายเดิมๆสำหรับตัวเพดานด้านในตัวรถได้เป็นเพดานสภาพดีไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน ตัวเบาะแถวตอนที่ 2 สภาพสวยเลยค่ะ ทั้งหมด 2 แถวตอนได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งคู่ เบาะแถวตอนที่ 2 สามารถพับเรียบราบลงไปได้อีกด้วย แล้วตรงนี้เขาก็จะมีเป็นตัวแผ่นดึงค่ะไว้ให้เวลาเราใช้งาน เวลาวางของเราก็สามารถปิดของของเราได้นั่นเอง ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกออปชันมีมาให้ครบ ภายในที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็ถือว่ามีมาให้บอกได้เลยว่ากว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบกันเลยทีเดียวค่ะ สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนี้นะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมอ เดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวตู้แอร์แถวตอนที่ 2สำหรับตัวตู้แอร์เขาก็จะอยู่ทางด้านนี้นั่นเอง จอคนนั่งบอกได้เลยว่าเดินทางไกลสบายๆหายห่วง และมีเป็นตัวที่ชาร์จไฟมาให้แล้วเรียบร้อยอีกด้วย ตัวเบาะแถวตอนที่ 2 นี้ก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดสามารถติดตั้งเป็นตัวคาร์ซีทได้อีกด้วยสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ฝั่งคนขับสำหรับตัวออปชันของเขาบอกได้เลยว่ามีมาให้จัดเต็ม ระบบไฟฟ้าคันนี้มีมาให้แล้วรอบคัน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อย ตัวพวงมาลัยได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายระบบสั่งการด้วยเสียง ทางด้านขวามือนี้ก็จะมีเป็นตัวระบบ cruise control มาให้นั่นเองสำหรับตัวด้านซ้ายมือของฝั่งคนขับนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นตัวกุญแจ keyless และมาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start Stop นั่นเองสำหรับตัวคันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มจริงๆ ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วยเช่นกัน อย่างที่ผมแจ้งไปว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยพร้อมใช้งานออปชั่นก็คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อว่าสภาพจะดีแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรค่ะ ได้เป็นตัวเครื่องไฮบริดมาแล้วด้วย ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มต่างๆ ซีลโซ่ด้านข้างรอยเม็ดอาร์คสภาพดีหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสำหรับตัวคานด้านหน้าของเขาได้ใช้เป็นตัวคานด้านหน้าเดิมๆไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักสำหรับตัวฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขรอยต่อโตโยต้าเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ สติกเกอร์เหรียญบาทรอยเม็ดอาร์คสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คันนี้รถสวยมากๆค่ะ สุดประหยัดวิ่งไปเพียงแค่ 23 กิโลต่อลิตรเท่านั้น ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินไม่มีร่องรอยของการติดตั้งแก๊ส รถสวยราคาดี 699,000 บาทเท่านั้น พี่ๆ คนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ @CAR988 เนี่ยด้านหน้า และหากพี่ๆ คนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ปุ่นขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ